สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านสวนมีเมนูแกงเผ็ดมาฝากค่ะ สูตรง่ายๆที่ใครก็ชอบ แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ อยากทานหน่อไม้ดองค่ะ แต่ก็กลัวว่าหน่อไม้ดองในตลาดจะมีวัตถุกันเสีย สารฟอกขาว ก็เลยดองเองเลยค่ะ วิธีการดองก็ง่ายๆนะคะ แค่เติมเกลือแล้วก็เติมน้ำ ทิ้งไว้ สามถึงสี่ วันก็จะได้หน่อไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ปิดเก็บไว้เลยนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ค่ะรอไม่ไหว หน่อไม้ผ่านไปคืนนึงแล้ว เรารู้สึกอยากกินหน่อไม้จังเลย ก็เลยเปิดมาทำแกงก่อนยังไม่ทันเปรี้ยวนะคะ ก็เอามาล้างทำความสะอาดสัก สองสาม น้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแกงเผ็ดหน่อไม้ค่ะ แต่ยังไม่ทันดองนะ มันยังไม่ทันเปรี้ยว ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ไปหาใบมะกรูดหลังบ้านนะคะ นี่ก็ต้นมะกรูดที่รอดจากน้ำท่วมนะคะ ใบกระจิตริดค่ะ แต่ก็ได้อยู่ยังได้ใช้อยู่นะคะ เอามาล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็เตรียมเครื่องที่จะทำแกงเผ็ดใส่หน่อไม้นะคะ ก็จะมีไก่ มีกะทิ มีน้ำปลา หน่อไม้ ใบมะกรูด พริกแกง น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ก็จะเด็ดใบโหระพาก่อนเลยนะคะ อันดับแรก จากนั้นก็ฉีกใบมะกรูดนะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมน้ำมันระเหยนะคะ ก็ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วก็เทกะทิเลยค่ะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ เทกะทิไปให้หมดเลย ในการทำแกงนี้เราจะไม่เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นแกงค่ะ ก็เลยไม่ต้องการการแตกมัน เมื่อคนพริกแกงให้ทั่วกะทิเสร็จแล้วเราก็ใส่หน่อไม้นะคะ ใส่หน่อไม้แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาได้เลยค่ะ ระหว่างนี้ก็รอเดือด รอให้หน่อไม้สุกนะคะ ระหว่างรอเราไปปลูก ต้นโหระพากันค่ะ ไปปักชำกิ่งกัน ก็จะตัด กิ่งโหระพาให้เฉียงๆนะคะ เพื่อเวลาไปปักชำมันก็จะได้เกิดรากได้ง่ายนะคะ ปักชำง่ายๆค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ เท่า ค่ะ รออีก รออีกสักหนึ่งอาทิตย์เราก็จะได้ต้นโหระพานะคะ แล้วก็จะได้มาใช้ ปลูกเสร็จแกงก็เดือดพอดีค่ะ เมื่อแกงเดือดหน่อไม้สุกแล้วนะคะ เราก็จะเติมใบมะกรูดค่ะ เพื่อทำให้แกงมีกลิ่นหอมค่ะ ก็ต้มไปสักพักนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อไก่ค่ะ ก็ต้มเนื้อไก่ให้สุกนะคะ ก็จะรอสักพัก กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ บ้านใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ที่บ้านไม่ค่อยชอบหวานค่ะ ใส่น้ำตาลนิดเดียวค่ะ ก็คนให้ละลายนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปอีกสักพักค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อไม้สุกไก่สุกแล้ว เราก็จะใส่ใบโหระพาค่ะ แล้วก็ปิดไฟ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้แกงเผ็ดหน่อไม้แสนอร่อยค่ะ ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามดูกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ